इदं खोपन भिक्खवे दुःखं अरियसच्चं जातिपि दुःखा
บทที่ 2 ใต้ร่มต้นพระศรีมหาโพธิ์ รุ่งเช้าของวันใหม่ฉันพินิจดูต้นพระศรีมหาโพธิ์ด้วยจิตเบิกบานสังเกตเห็นว่า ต้นพระศรีมหาโพธิ์แผ่กิ่งก้านสาขาออกมาด้านหลังพระมหาเจดีย์พุทธคยาเกือบทั้งหมด เพียงเล็กน้อยที่แผ่ไปทางพระมหาเจดีย์พุทธคยา ถึงกระนั้นก็มิได้กระทบ พระมหาเจดีย์พุทธคยาเลย ประหนึ่งว่า ต้นพระศรีมหาโพธิ์พร้อมยอมยินดีให้พระมหาเจดีย์พุทธคยาตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าตน รุ่งเช้าไร้ลมพัดพา ต้นพระศรีมหาโพธิ์ยืนสงบนิ่งไม่ไหวติงใบ เหมือนเมื่อครั้งที่พร้อมยอมยินดีให้พระโพธิสัตว์ประทับนั่งขัดสมาธิอยู่ใต้ร่มเงาตนเพื่อตรัสรู้ ยืนสงบนิ่งไม่ไหวติงใบเหมือนกัน ฉันได้ทราบประวัติความเป็นมาของต้นพระศรีมหาโพธิ์ว่า ต้นที่เห็นอยู่นี้เป็นต้นที่สี่ มีอายุได้125 ปี โดยแตกหน่อออกมาเป็นต้นที่สาม ซึ่งมีอายุถึง 1,258 ปีเศษ หมดอายุขัยตายตามธรรมชาติต้นที่หนึ่ง และสอง มิได้หมดอายุขัยตายตามธรรมชาติเอง ถูกทำลายโค่นล้ม โดยคนไร้ศรัทธาเรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อพระเจ้าอโศกมหาราชทรงหันมานับถือพระพุทธศาสนา พระองค์จะเสด็จมานมัสการต้นพระศรีมหาโพธิ์อยู่เป็นประจำ จนเป็นเหตุให้พระนางติสยรักษิต หรือเรียกอีกพระนามหนึ่งว่า มหิสุนทรี เกิดจิตริษยาลอบให้คนไปทำลายต้นโพเสีย พระเจ้าอโศกมหาราชทอดพระเนตรเห็นต้นโพล้มลง ทรงตกพระทัยถึงกับวิสัญญีภาพล้มสงบลง ณ ที่นั้นเอง เหล่าเสนาอำมาตย์ใช้น้ำลูบพระพักตร์ ทรงฟื้นคืนพระสติ พระองค์โปรดให้สร้างกำแพงอิฐรอบล้อมรากโพนั้นทันที และโปรดให้นำน้ำนมโคราชโพให้ชุ่ม เพื่อแตกหน่อออกมาใหม่ ทรงทอดพระองค์ลงกับพื้น ตั้งสัตยาธิษฐานว่า จะไม่ขอเสด็จลุกขึ้น หากไม่ได้เห็นหน่อโพแตกงอกออกมา ในไม่ช้าหน่อโพก็แตกงอกออกจากรากเดิม ด้วยสัตยาธิษฐานของพระเจ้าอโศกมหาราช ต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็เจริญเติบโตต่อจากต้นที่หนึ่ง มาตามลำดับถึงปีพุทธศักราช 1100 พระเจ้าสัสสางกากษัตริย์มุสลิม จากเบงกอล ไม่พอใจที่เห็นพระพุทธศาสนาตั้งอยู่ในสถานที่นี้ จึงให้ทำลายวัดวาอารามและต้นโพตรัสรู้ โดยขุดรากขึ้นทิ้ง ใช้ไฟเผาราดด้วยน้ำอ้อย ด้วยหวังว่า จะไม่ให้เหลือพืชพันธุ์สืบต่อไปอีก เผอิญ ขุดปลายรากแก้วทิ้งไม่หมด ยังเหลือติดดินอยู่ ต้นพระศรีมหาโพธิ์จึงไม่สูญสิ้น หลังจากพระเจ้าสัสสางกาทำลายต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็สิ้นพระชนอย่างอเนจอนาถ พระเจ้าปูรณวรมันกษัตริย์องค์สุดท้ายในราชวงศ์ของพระเจ้าอโศกมหาราช ทรงเศร้าโศกพระทัยยิ่งนัก เมื่อทราบว่าพระเจ้าอสางกาทำลายต้นพระศรีมหาโพธิ์ จึงรีบทำการบำรุงรากที่เหลือ โดยใช้น้ำนมจากแม่โคพันตัว ราดให้ชุ่ม ในไม่ช้าหน่อโพก็แตกงอกออกจากรากเดิม ตามที่ทราบประวัติความเป็นมาของต้นพระศรีมหาโพธิ์พอสังเขปนี้ ฉันรู้สึกตื้นตันสะท้อนขึ้นมาภายในจิต ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สอง ที่แตกหน่อออกมาจากต้นเดิม โดยการ ให้นำน้ำนมโคมารดจนชุ่ม ของพระเจ้าอโศกมหาราช พระองค์ทรงตั้งสัตยาธิษฐานว่า จะไม่ขอเสด็จลุกขึ้น หากไม่ได้เห็นหน่อโพแตกงอกออกมา เท่ากับว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นได้เกิดจากเลือดเนื้อ และชีวิตของพระเจ้าอโศกมหาราชแท้ๆด้วยพุทธบารมี ต้นพระศรีมหาโพธิ์จึงยืนยงดำรงอยู่ จนกว่าจะสิ้นอายุของพระพุทธศาสนา 5,000 ปี ใครจะรุกรานทำลายให้ย่อยยับไม่ได้ และนี่ก็คือพุทธบารมี ฉันขอสดุดีด้วยบทกวีว่า โพพฤกษ์แผ่ก้านกิ่งนิ่งสงบ อยู่บนภพปฐพีแผ่นนี้หนอ แม้ล่วงกาลผ่านเวลามานานพอ กระนั้นก็ยังหยัดยืนอย่างมั่นคง โพพฤกษ์แผ่สาขาตราตรึงจิต ชวนเชิญเพลินพินิจหน้าพิศวง สัมผัสตาต้องถึงใจในเจตจง ลดลุ่มหลงละอำลาเลิกอาลัย แผ่ร่มเงาเข้าไปภายในจิต ให้ร่มเย็นเป็นนิจอยู่ผ่องใส พุทธคุณพุทธธรรมเหนี่ยวนำใจ ดำเนินไปตามรอยบาทพระศาสดา โพพฤกษ์นี้มีค่ามหาศาล ได้กราบกรานน้อมนบจบพรรษา เกิดเคารพเลื่อมใสใจศรัทธา ในพุทธบารมีไม่เสื่อมคลาย
Sudhi Adana.